ฟอกไตดีไหมบอกที มีผู้ป่วยที่รอฟอกไตเยอะมาก และผู้ป่วยที่รอฟอกไตนั้นอายุน้อยลงจริงๆ เมื่อเวลาที่เราเป็นโรคไตแล้วข้อกำหนดในการดำเนินชีวิตต้องมีความเคร่งครัดในเรื่องของการควบคุมอาหาร และเมื่อผู้ป่วยคุมไม่ได้ ผลเสียจึงตามมา การคุมโรคไตหรือการชะลอไตเสื่อมนั่นก็คือการควบคุมโรคร่วม ซึ่งโดยหลักแล้วกลุ่มของโรคร่วมนั้นก็คือการควบคุมอาหารนั่นเอง คุมโรคร่วม คุมยังไงก็คือคุมอาหาร คุมโรคไตได้ยังไงก็คือคุมโรคร่วม ทุกอย่างนี้เป็นลูกโซ่สัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ โรคร่วมที่ว่านี้มีอะไรบ้างก็คือโรคความดันโรคไขมันโรคเบาหวานโรคเกาต์โรคหัวใจ หลักๆก็คือการรับประทานยาในกลุ่มของโรคเหล่านี้มาเป็นเวลานานๆต่อเนื่อง ความดันลงไต เบาหวานลงไต การคุมความดันก็คือคุมให้อยู่ในระดับของความดันปกติไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ และคุมเบาหวานให้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ และเมื่อไหร่ที่เราคุมไม่ได้ ไตจากระยะหนึ่ง ระยะสอง ระยะสาม ระยะสี่ ระยะห้า ก็ดิ่งลงไปจนสุดท้าย ต้องเข้าสู่ระยะของการฟอกไต ทำไมบางคนคุมได้ล่ะ และทำไมบางคนคุมไม่ได้ ก็เพราะว่าบางคนเขารู้ว่าเหตุผลของการที่เขาจะต้องฟอกไตนั้นเขารับไม่ได้ เช่นเส้นแตกเส้นดับ ซึ่งยังมีผลข้างเคียงอีกเยอะแยะมากมาย เขารับไม่ได้ว่าถ้าวันหนึ่งเขาจะต้องเป็นบุคคลที่ต้องถูกฟอกไต เขากลัว เขาจึงต้องพยายามดูแลตัวเองศึกษาหาข้อมูล เพื่อที่ดูแลตัวเองไม่ให้ตัวเองเข้าไปเสี่ยงที่จะต้องถูกฟอกไตนั่นเอง แต่บางคนคุมไม่ได้ ด้วยเหตุผลที่ตัวเองยังมีความสุข ยัง enjoy อยู่ก็คุมไม่ได้ ไม่พยายามคุมอะไรเลยนะคะ คนที่ดูแลก็อึดอัดในการที่เอ้ย อันนี้อย่ากินนะ อันนี้อย่ากิน พี่เจี๊ยบเข้าใจ เพราะมันมีคำพูดหนึ่งออกจากพี่เจี๊ยบจากใจเลยนะ ว่าถ้าวันหนึ่งถ้าพี่เจี๊ยบตกเป็นผู้ป่วยโรคไตแล้ว และจะต้องให้พี่เจี๊ยบคุมอาหาร พี่เจี๊ยบก็คุมไม่ได้ และทำไมเราจะต้องให้ตัวเราเองตกอยู่ในสถานะของคนฟอกไตล่ะ ทำไมเราไม่ดูแลบริหารร่างกายตัวเอง เพื่อไม่ให้เราเป็นโรคไต อันนี้ง่ายกว่าไหม ง่ายกว่านะ เช่นออกกำลังกาย ไปออกกำลังกายบ้าง ลดละเลิก อาหารที่มีรสชาติจัด พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เครียด แบบนี้ค่ะ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับแอลกอฮอล์และบุหรี่ เพราะนั้นถ้าเราละสิ่งเหล่านี้ได้ โอกาสที่เราจะไปสู่โรคไตมันก็ยากนะคะนั้นปัญหาของผู้ป่วยที่จะต้องฟอกไตไม่ใช่มีแค่เอาร่างกายไปฟอกไตนะคะ เราต้องเจอปัญหาอีกนานาเลย ไม่ว่าจะเป็นภาวะแทรกซ้อนจากการฟอกไต และที่สำคัญก็คือค่าใช้จ่ายที่เป็นหลักสำคัญที่ผู้ป่วยอาจจะลืมไป ค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่าส่วนต่างๆ หรือส่วนเกินจากสิทธิ์ที่เราใช้แน่นอนทุกคนจะมีสิทธิ์ประกันสังคม มีสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท เวลาที่เราฟอกไต ค่าใช้จ่ายที่เราไม่สามารถที่ควบคุมได้ ค่าวางเส้น เส้นแตก เส้นดับ ต้องวางเส้นใหม่ ต้องใช้ท่อบางชนิดที่เป็นท่อเฉพาะตัว เพราะเราใช้ท่อตามสิทธิ์แล้วใช้ไม่ได้ อาการแทรกซ้อนอีก และการเดินทางฟอกที่โรงพยาบาลไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย ไปโรงพยาบาลทีเราต้องนั่งรอ บางทีรอเป็นวัน และคนที่พาเราไปทุกอย่างเสียหมดเลย ทั้งตัวเราและก็คนดูแล นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเรา เรารับได้ไหม ถ้าเรารับได้ก็ตัดสินใจ และการฟอกมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าระยะเวลาอายุของเรานั้นสั้นลงแล้วนะ ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นโรคไตแล้วเรากำลังจะไปสู่การฟอกไต แล้วเรามีความรู้สักนิดกระชากตัวเองกลับมาบริหารตัวเองใหม่ ดูแลศึกษาหาวิธีหาความรู้ในการที่จะทำให้เรานั้นไม่ต้องฟอกไตใหม่ พี่เจี๊ยบว่าง่ายกว่า เราปฏิบัติแบบนั้นกันดีไหมคะ เวลาที่เราเป็นอะไรก็แล้วแต่เราใช้สติยั้งคิดสักนิดหนึ่งในการที่เราจะดำเนินชีวิตต่อต่อแบบไหนเราต้องมีความรู้หมั่นศึกษาหาความรู้เพื่อที่จะมาพยุงตัวเราเองให้ไปต่อได้อย่างมีคุณภาพนั่นเองค่ะ ท้ายคลิปที่จะมีสารอาหารดีๆ ที่ มีด้วยกันสองชนิดก็คือประกอบไปด้วยอูมิ ซึ่งอูมิเนี่ยก็เป็นสารอาหารในการปรับภูมิสมดุลเลือดนะคะ ปรับเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ลดภาวะการอักเสบที่จะเกิดขึ้น และมีผลกระทบต่อร่างกายที่สำคัญมีงานวิจัยที่ดีต่อไตนะคะ อีกชนิดหนึ่งก็คือ เอช อาร์ ที Heart นั่นเอง เป็นสารอาหารที่ดูแลในกลไกของระบบหลอดเลือดหัวใจและก็สมอง ควบคุมความดันในร่างกายให้กลับมาเป็นปกติ สองอย่างนี้เขาทำงานคู่กันค่ะ เพราะนั้นสนใจในการรับประทานสารอาหารที่พี่เจี๊ยบนำเสนอติดต่อมาตาม ไลน์ ไอ ดี เบอร์โทรศัพท์ที่พี่เจี๊ยบขึ้นไว้ให้ใต้ล่างนี้ สำหรับท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย พี่เจี๊ยบจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์ด้วยตัวเองนะคะคลิปนี้ถ้าดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ